สำหรับวันนี้นะคะเราก็มุ่งหน้า
ไปสู่จังหวัดสงขลา
โอเค เราจะไป จุดเช็คอินที่บางกล่ำ
ใช่ครับเป็น
ซึ่งวันนี้เราจะไปเยี่ยม
ลูกค้าของเราที่ร้านช่อมาลี
โอเคแล้วบังเอิญท่านพ่อบอกว่าท่านพ่ออยากทานช่อมาลีด้วย
ครับ ถูกต้องแล้วครับ
นะคะและวันนี้เราก็ได้สองอย่างเลยนะคะก็คือพาครอบครัวไปเที่ยวไปทานแล้วก็ไปเยี่ยมน้องด้วยเนาะ
และก็ ได้ครับเป็นการทำงานของเราด้วยอ่ะ
นี่ ท่านพ่อนะคะกำลังนวดเซตที่สองนะคะ
น่าจะหลับไปแล้วเคลิ้ม
นี่ข้างหลังกำลังรอว่าไหร่คุณพ่อจะนวดเสร็จนะคะ
<laughs>
อยากนวดบ้างนะคะนวดไปหลับไปเลยค่ะฟินมากนะคะ
วี ไอ พี หนึ่งที่นั่งกับ
ที่นั่ง
ห้าที่นอน
ห้าที่นอนโอเค โอเคและสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาถึงร้านช่อมาลีนะคะท่านใดที่มาทางสงขลาอำเภอบางกล่ำนะคะก็สามารถแวะเวียนมาได้นะคะส่วนขากลับวันนี้เราจะกลับกันทาง ระโนดนะคะและนี่คือสะพาน
ติณสูลานนท์
เป็นสะพานที่ข้ามจากจังหวัดไหนไปจังหวัดไหนคะป้า
ข้ามจากฝั่งสงขลาไปที่เกาะยอก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็ข้ามจากเกาะยอไปอีกหนึ่งอำเภอก็คืออำเภอกระแสสินธุ์
จังหวัดสงขลา
เหมือนเดิม
อีกฝั่งหนึ่งโอเค
ใช่ครับ
นะคะและนี่ความสวยงามนะคะท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะคะหรือมี กำลังจะเดินทางกำลังจะเดินทางไปยังจังหวัดนครจังหวัดพัทลุงก็สามารถใช้เส้นทางนี้ได้เช่นเดียวกันจะได้เห็นความสวยงามข้างทาง ในแบบธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับ
และนี่นะคะเป็นสะพานสองช่วง ระยะทางก็ไม่ได้ไกลมากนะคะก็เพลิดเพลินกับการดูทะเล ฝั่งอ่าวไทยนะคะ
ใช่ครับ
อ่า นี่นะคะ สะพานติณสูลานนท์
ค่อนข้างยาว
ค่อนข้างยาวและที่สำคัญนะคะเราก็มุ่งเป้าไปที่ ระโนดนะคะเพื่อเราจะไปทาน
ระโนด ลูกโหนด
ลูกโดด ลูกโดดบ้านเรานะคะและนี่คือต้นนะคะขึ้นตามธรรมชาตินะคะตาม คันนา นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปเจอลูกโดดนะคะซึ่งภาคกลางก็จะเรียกว่าลูกตาลโตนดนะคะเพื่อนท่านใดที่สนใจแล้วก็ชอบนะคะถ้ามาเส้นทางนี้นะคะปูแนะนำนะอยากให้ลองแวะทานนะคะซึ่งเป็นอของทานที่อร่อยมากแล้วก็ประจำท้องถิ่นนะคะประจำ พื้นเพบ้านเราเลยนะคะ ซึ่งจะมีในถุงนี้จะมีสาม step นะคะแล้วแต่ใครจะชอบนะคะ step ล่างก็คืออายุประมาณหกสิบนะคะ กลางๆก็สี่สิบนะคะส่วนบนยี่สิบป้าชอบแบบไหนคะรุ่นไหนเอ่ย
ขอเป็นยี่สิบแล้วกัน
ยี่สิบนะคะ ใครที่ชอบทานสดทานสดได้ใครที่ อยากเพิ่มความหวานก็เอาไปเชื่อมได้
อืม
ตาลโตนดเชื่อม ลูกโดดเชื่อมนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เราได้ของแถมไปด้วยนะคะ ก็คือกุ้งนะคะที่บ้านเราเรียกว่า
เคย
เคยกุ้งนะคะ ซึ่งมีลักษณะพิเศษก็คือไม่ผสมอะไรเลยมีแต่กุ้งตัวเล็กๆผสมกัน แล้วไม่บดนะคะ สามารถมาทำน้ำพริกได้อ่าเราอาจจะไม่ต้องไปใส่ปลาทู น้ำพริกปลาทูอะค่ะอาจจะไม่ต้องแล้วเนี่ยเราก็ใส่เป็นกะปิกุ้งแทนเพราะว่ามันได้เนื้อด้วยอร่อยไม่เค็มนะคะ
ครับ แล้วเราจะเรียกว่าน้ำชุบ
เราได้ลอง น้ำชุบ อันนี้ลูกโดดของพ่อนะคะว่าพ่อชอบอยากเอาไปทำเมนู
น่าจะเป็นแกงส้ม
แกงเลียงเออแกงส้มก็ได้ค่ะแต่แกงเลียงพ่อชอบ
อ๋อเหรอ
อันนี้จุดอีกจุดหนึ่งที่เราอยากจะมานะคะ สะพานสีนี้นะคะ ฟ้าน้ำเงินนะคะอ่าใครที่เห็นแบบไม่ต้องบรรยายก็คือรู้เลยว่านี่คือสะพานเอกชัยที่ทะเลน้อย
ครับ
นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพอยต์นะคะ
ว้า ว
เป็น signature ของทะเลน้อยใครที่มาเที่ยวทะเลน้อยจะต้องมาถ่ายจุดนี้
ใช่
กันทุกคนเลย
ลมเย็นดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวป้าขอ ขึ้นไปรับลมข้างบนได้ไหมแป๊บหนึ่งนะ
ได้เลย ปีนระมัดระวังนะคะ
โอเค
ลมมันจะเย็นๆหน่อยนะคะ ขึ้นไปซีวิวข้างบน
ว้าวลมเย็นสบายมากเลยครับ สบายจริงๆอืม
นี่นะคะ ความชิลของเขา
อืม
นี่โอ้มาแล้วก็ชอบก็ชอบ
ว้า ว
นี่นะคะ ถ้าใครไม่ได้ถ่ายรูปตรงนี้ถือว่าพลาดเลยนะ
เป็นจุด checkpoint เลยนะ
อ่าถือว่ายังมาไม่ถึงแล้วกันนะคะ ถ้าใครไม่ถ่ายรูปตรงนี้เนาะ นี่เลยนะคะ ทะเลน้อยของเราว่างๆก็มาเที่ยวกันนะคะ